ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลกตอนที่ 81ถึง90
การนำเสนอนี้เป็นการวิจารณ์นิยายในแต่ละตอนนะคะ อาจมีเนื้อหาสปอยในเรื่องอยู่บ้าง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆต้องการอ่านเวอร์ชั่นเต็ม ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ครับสำหรับช่วง 10 ตอนนี้เนี่ย เราจะมาดูกันต่อเรื่องชีวิตใหม่ของกู้จูวินกับเพื่อนๆนะที่เข้าไปอยู่ในองค์กรเฟกต้า
ใช่เลยตอนแรกเหมือนจะดีเนอะ
ดูดีมากสวัสดิการหรูหราแต่เบื้องหลังนี่ มันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลยแล้วก็การฝึกที่แบบโหดสุดๆ
เปิดมาก็ชีวิตดีๆในคอนโดเฟกต้าเลยนะที่ชัยศรีส่วนแบบไปหาวัตถุดิบมาทำโจ๊กไข่เยี่ยวม้าได้ง่ายๆอ่ะ
เออนั่นดิง่ายเกิน
แต่มันก็แฝงนัยยะแปลกๆนะว่าความสบายเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยอะไรกู้จวินเองก็ดูระแวงระแวงอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ตัดเข้าโหมดฝึกเลยแบบไม่มีพักหายใจ
ทันทีเลยแบ่งทีมกู้จวินนี่โดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษเลยฝึกหนักกว่าคนอื่นในทีมคลินิกอีก
เริ่มจาก basic เลยการผ่าตัดกับพี่ชายเฉียงโจเจียเฉียง คือเน้นพื้นฐานสำคัญมากพวก การผูกปมหรือ ligation การห้ามเลือดการเย็บแผลที่กู้จุยนี่แหละ
ใช่โชว์เทพเฉยเลยผูกปมสี่เหลี่ยมครั้งแรกสมบูรณ์แบบเป๊ะด้วยทักษะมือระดับ2อ่ะ
โหจริงดิ
ทำเอาพี่ชายเฉียงแล้วก็เพื่อนๆอย่างหวังรั่วเชียงซุนอี้เหิงนี่อึ้งไปเลยแบบอ้าปากค้าง
นี่มัน skill พระเอกหรือจะเรียกว่า bug ดีล่ะเนี่ยเก่งจนคนอื่นแทบจะ หมดกำลังใจตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยมั้ง
นั่นสิเหมือนตั้งใจโชว์เลยว่าพระเอกมันต่างชั้นนะหรือไม่ก็ ปูให้เห็นว่าโลกนี้มันโหดร้ายใครเก่งก็รอดไป
แล้วก็ฝึกต่อยาวๆเลยดิฝึกเย็บขึ้นสูงฝึกกับผลไม้ มีองุ่นกล้วยถั่วลิสง
ใช่ใช่ฝึกความนิ่งความแม่นยำคือต้องเป๊ะจริงๆ
ที่น่าสนใจคือกู้จุยไม่ได้ฝึกแค่เรื่องผ่าตัดทิพย์ทั่วไปนะมีหลักสูตรพิเศษด้วย
มีกายวิภาคของสิ่งมีชีวิตต่างสายพันธุ์ด้วยนะแล้วก็มีจิตวิทยาคือต้องรับมือกับ PTSD เวลาเจออะไรแปลกๆสยองสยองอ่ะ
อ๋อเตรียมไว้เจอพวกสัตว์ประหลาดแน่ๆ
แล้วก็มีทิ้งท้ายปริศนาเรื่องฝึกในป่าอีกคือชัดเลยว่าเฟกต้าเตรียมกู้จินไว้สำหรับภารกิจที่มันอันตรายกว่าลึกกว่าคนอื่นแน่ๆ
เหมือนถูกเซตไว้แล้วเลยเนอะ ขณะเดียวกันระบบในหัวก็ยังทำงานอยู่ มีภารกิจใหม่มาอีก
ใช่มีผ่าตัดสิ่งมีชีวิตผิดปกติแล้วก็มีคำว่าผ่าลึกด้วยนะยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร
แล้วรางวัลรอบนี้ได้ยาแก้อักเสบแทนยาต้านมะเร็งเอ๊ะหรือว่าอาการป่วยกู้จินจะดีขึ้น
เออน่าคิดนะแล้วทักษะมือก็ up level ไปอีก
แล้วการฝึกขั้นต่อไปนี่ เริ่มหลอนละ
ใช่เข้าสู่ชั้น5ของศูนย์ฝึกไปผ่าตัดสัตว์ทดลองแล้วก็เจอตัวเป็นๆเลยสัตว์หน้ามนุษย์จินเมนเคน
เฮ้ยสัตว์ในตำนานญี่ปุ่นนะ
มีอยู่จริงในเรื่องนี้เฉยเลยบรรยากาศชั้นนี้น่ากลัวมากคือการใช้สัตว์ทดลองหน้าตาแปลกๆแบบนี้มันไม่ใช่แค่ฝึกฝีมือแล้วมันคือการฝึกจิตใจด้วย
พี่ชายเฉียงก็เหมือนจะ spoil นิดๆด้วยนะเกี่ยวกับความลับประวัติศาสตร์ของเฟกต้าที่เกี่ยวกับไอตัวพวกนี้
เหมือนเฟกต้าอยู่มานานกว่าที่คิดแล้วก็พัวพันกับเรื่องพวกนี้มาตลอดการวางยาสลบดูสมจริงดีนะแสดงว่าคนเขียนข้อมูลแน่น
แล้วเราก็ถึงคิวผ่าจริงครั้งแรกของกู้จวิน ผ่าตัดทรวงอกจินเมนเคน
ใช่ เป็นศัลยแพทย์หลักครั้งแรกเลย มีหวังรั่วเซียงเป็นผู้ช่วย ใช่ฉีซวนเป็นพยาบาลส่งเครื่องมือ บรรยากาศคือโคตรกดดัน
แต่กู้จวินก็ทำได้ดี แสดงฝีมือสมกับที่ฝึกมาหนัก
แล้วพีคกว่านั้นคือ หัวหน้าชิว หัวหน้าทีมคลินิก ดันพาพวกศัลยแพทย์หลักที่กำลังจะโปรโมทอะมาดูงานพอดี
โอ้โห เปิดตัวเลยเด้
เหมือนเปิดตัวกู้จวินไกลๆเลย ปูทางไปสู่บทบาทที่ใหญ่ขึ้นแน่ๆ
แล้วก็มีพูดถึงเคสผู้ป่วยโรคกระดูกต้นไซหลอดใหม่ด้วย อาการหนักต้องการผ่าตัดด่วน มันยิ่งตอกย้ำว่าสถานการณ์มันวิกฤต คนขาดแคลนจริงๆ
สรุปช่วงนี้คือเราเห็นพัฒนาการกู้จวินแบบก้าวกระโดดมาก ทั้งฝีมือ ทั้งจิตใจที่ต้องแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรับมือกับความลึกลับความกดดันจากเฟกต้า แล้วก็โลกภายนอก
ความท้าทายข้างหน้าดูจะหนักขึ้นเรื่อยๆเลยเนอะ ทั้งผู้ป่วยชุดใหม่ ทั้งภารกิจในป่าที่ยังเป็นปริศนาอยู่
มันก็น่าคิดนะว่าการฝึกที่เร่งรัด เข้มข้นขนาดเนี้ย มันกำลังสร้างศัลยแพทย์ที่พร้อมรับมือกับความจริงอันโหดร้าย หรือแค่สร้างเครื่องมือผ่าตัดที่เก่งมากๆ แต่อาจจะเปราะบางเมื่อเจออะไรที่นอกเหนือตำราหรือเปล่า
นั่นสินะ น่าติดตามต่อจริงๆ
ช่วยกดติดตามและกดไลค์หากเพื่อนๆชอบเนื้อหานี้นะคะ